ดิว ดิวลูก ไอ้ดิวได้ยินพ่อไหมเนี่ย
โอ้อะไรพ่อได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ดิวไปซื้อผักที่ตลาดให้พ่อหน่อยไป
โหยพ่อผักอีกแล้ว พ่อก็รู้ดิวไม่ชอบกินผักทำให้กินเยอะทุกวัน
นี่ ก็เพราะแกไม่กินผักแบบนี้ไงตัวถึงได้ผอมๆแห้งๆถึงว่าไม่มีสาวที่ไหนมาติดแกสักที แล้วนี่รู้ไว้ด้วยนะไอ้ที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย
โหไม่เกี่ยวเลยพ่อ
นี่แล้วรีบไปซื้อนะอย่ามัวแต่อ่านการ์ตูนล่ะ
พี่คะเอาผักอะไรดีจ๊ะ พี่คะ เฮ้ยพี่ เอาผักอะไรดีจ๊ะ
อ๋อครับครับ เอาตามเนี้ยครับ
อ๋อ สักครู่นะ
ก็เธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักจนใจวายวาย
อ๋อ
ทำไมกลับมาช้าจัง นี่มัวแต่ทะเลทลายเลยสิเนี่ย เอาผักกาดออกไปล้างให้พ่อด้วยไป
ได้เลยพ่อ
มันเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
พี่คะเอาผักอะไรดีจ๊ะ
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยพ่อ
นี่แกนั่นแหละทำอะไรฉันให้แกมาล้างผักนะนี่ไม่กินเนี่ยก็ไม่ต้องมาประชด นี่พอพอพอไม่ต้องทำแล้วจะไปไหนก็ไปเลยไป